สวัสดีครับพี่น้องต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องรายการโชคไพศาล Channel นะครับ วันนี้พามาเบิ่งกลุ่มวิสาหกิจ เลี้ยงโคเนื้ออำเภอนาตาลนะครับ
งานแบบนี้ เป็นงาน ครับเดี๋ยว ของธกส
กากข้าวโพดครับพี่น้อง
ตัวเด้อทุกคนมีตัวธกส
เดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งสูตรการทำอาหารที่มานะครับของประธานสุรัตน์
ครับ
กลุ่มวิสาหกิจเลี้ยงงัวอยู่นาตาลเนาะ
ครับ
อำเภอนาตาลนะครับเพิ่นมีประสบการณ์มาต่ำกว่า2 ปีนะครับ เฮ็ดอาหารสูตร ผสมอาหารแบบประหยัดต้นทุนเนาะนะครับ
ต้นทุนครับต้นทุน
มีอย่างแน่ครับท่านประธาน
เริ่มต้นครับเริ่มต้นก็จะมีห้ำออน
มีห้ามออนนะพี่น้องนี่
นะครับห้ำออนครับห้ำออนครับ
ห้ามออนอ่อนแห้งบ่อ่อนธรรมดาก็ได้เนาะ
อ่อนแห้งเลยครับ
อ่อนแห้งจะดีมากเนาะ
นะครับอ่อนแห้งที่หมายวิตามินสูงต่อมาก็จะเป็นห้ำแก่ครับนี่
ดูนะครับพี่น้อง อ๋อมีห้ามแก่พอ
ห้ำแก่นะครับห้ำแก่นี่กิโลหนึ่ง5
ห้ามแก่นะครับ
บาทนะครับ
อ๋อกิโลละ5 บาทห้ามแก่จะถูกกว่าเนาะ
แล้วก็ห้ำอ่อนกิโล10 บาทครับ
10 บาทจะแพงกว่า
ครับ มานี่ถั่วเหลืองครับกากถั่วเหลืองนะครับ
ถั่วเหลืองเพิ่มโปรตีนเนาะ
กากถั่วเหลืองนี่ เป็นโปรตีนครับโปรตีน
โปรตีนนะครับพี่น้อง
นะครับมีกากถั่วเหลือง
ครับ
แล้วก็มีส่วนผสมใน
ตัวนี้ยัง
กำมะถัน
อ๋อกำมะถัน
กันท้องมันอืดครับโอ
อ๋อกำมะถันกันทองเอือนนะพี่น้องนะ
้ แล้ว
เนาะ
ก็มาที่ ข้าวโพดบดครับ
ข้าวโพดบด
นี่ครับ
ข้าวโพดอาหารสัตว์เนาะเนี่ยบ่
ข้าวโพดอาหารสัตว์ครับ
ข้าวโพดอาหารสัตว์นะครับพี่น้องดูนะครับ
นี่ครับ
มีอยู่แถวนาตาลเท่ากับมีเนาะ
มีในท้องตลาดครับ
ครับผมในท้องตลาดก็มีขาย
โลหนึ่ง 13 บาทครับอันนี้สารฟินิกครับวิตามิน
อ๋อนะครับ ร้าน วิตามินนะครับพี่น้อง
คือเขาเรียกว่าวิตามิน
สารฟีนิกเนาะ
ฟินิกครับ
ตัวนี้แก้ยังนี่
อันนี้คือ ทำให้มัน สมบูรณ์ขาดเรื่องวิตามินอาหารกินอาหารอร่อยเขาเรียกว่ากินว่ากินดี
อ๋อเป็นแร่ธาตุเนาะ
คือชูรสว่าไงคล้ายๆชูรส
มันก็เพิ่มวิตามิน ครับ
พวกส่วนประกอบสำคัญจะเป็นข้าวโพดแห้งล่ำข้าวโพดบดนะครับเอซี
ลำข้าวโพดบด
นะครับโพดหรือว่าหญ้านิเปีย
ตัวนี้ ว่าง่ายๆคือเศษวัสดุในท้องถิ่นเนาะ
ต้นกล้วยก็ได้ที่มันกิน
พี่น้องมีแนวใด ก็มาเฮ็ดแนวนั้นเนาะ
ครับไส้ตากแห้งครับ
ตากแห้ง
ตากให้มันแห้งแล้วก็มา มาหมักครับ ตามส่วน
ถ้าทิ้งแนวนี้มันกินบ่บ่กินเนาะมันต้องมาหมัก
บ่กินครับ แล้วก็ขาดวิตามินน้ำ
ต้อง เอามาหมักนะครับพี่น้องเนาะต้องมาหมัก
นะครับเอามาหมักนะครับหมักคืนหนึ่งก็ได้ครับ
หมักหนึ่งคืน
หมักยามมื้อแลงตื่นเช้าให้กิน
ว่าแสดงว่าบ่ดนเนาะ
ครับ เพราะว่ามันจะคุก
ประมาณ 12ชั่วโมง
12 ชั่วโมงนะครับกะ
ได้ผลเลย อันเด็ด
งัวนี่สิใหญ่ครับมื้อหนึงเป็นกิโลขึ้นครับ
กากน้ำตาลน้ำโมเมนต์เนาะ
กากน้ำตาลนี่คือส่วนประกอบที่หมักครับ
นะครับ ตัวนี้เนาะตัว
เกลือเฮา
ซอย
นะครับ
นะครับ
เกลือนี่จะทำให้มันบ่บูดครับบ่ต้องใส่สาร
ต้องมีเกลือ
บ่ต้องเฮ็ดสารกันบูดครับใส่เกลือเพราะว่าข้ามคืน
เกลือแบบได้ก็ได้ โอเค
เกลือนี่ ถ้าเฮาหมัก30กิโลนี่เกลือนี่แค่กิโลนึง
เดี๋ยวช่วงว่างๆเนาะก็มีกิจกรรมมักเดี๋ยวพาพี่น้องมาเบิ่งอีกทีเนาะ
แม่นอยากได้สูตรเดี๋ยวจะพาเบิ่งครับ
โอเคสำหรับมื้อนี้ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับท่านประธาน ขอบคุณและสวัสดีครับ
ครับ
วันนี้ก็เป็นงัวผสมนะครับบรามันตัวใหญ่เลยนะครับน้ำหนักอยู่ประมาณ600ถึง700กิโลเนาะตัวนี้เตรียมขุนอย่างเดียวนะครับ กินอาหารทีมา เนาะ ขอบคุณนะครับสำหรับพี่น้องที่ติดตามรับชมช่องโชคไพศาลนะครับ ฝากพี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณและก็สวัสดีครับ